สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4708 Special นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่าค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นผาน 6 ตาช้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัว SP นะคะ ลูกค้ารุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาดีมากๆด้วยนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องกันเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานค่ะ รถสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ L4708 Special ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 734 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เป็นเกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ สะดวกต่อการใช้งาน ดูสภาพรอบๆคันกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ เบาะไม่มีขาด หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ สีสันของรถเดิมๆทุกจุดนะคะ ยางนะคะ ยางดอกเต็มทั้ง 4 เส้นค่ะ ยางหน้ายางหลังนะคะ ค่ะ เป็นยางโอตานินะคะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ เป็นยางโอตานิดอกเต็มนะคะ สภาพสวย กระทะล้อเป็นสีเดิมๆคู่ตัวค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ L4708 Special นะคะ PTO ใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมผาน 6 ค่ะ ตัวนี้เป็นผาน 6 ตาช้างนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยสำหรับตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะตค770 อ่างทองนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยนะคะ สภาพดีมากๆ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ 485,000 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ 0819136451 นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลย พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ สวยนะ ตัวนี้น่าจับจองมากเลยนะคะ มีคันเดียวของร้านนะคะ 4708 Special